สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ผ่านทางช่อง YouTube เช่นกัน หลายคนไม่ทราบหลายคนไม่รู้ กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้แล้ว การันตีเงินหกสิบเดือนให้กับผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมประกาศกฎกระทรวง มีผลบังคับใช้ เมื่อเดือนเมษายนวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนไม่ทราบหลายคนไม่รู้เป็นเรื่องธรรมดา หากไม่มีการศึกษา โดยให้ผู้ประกันตนหรือทายาทผู้ประกันตน รับเงินเป็นก้อนเงินบำเหน็จครั้งเดียว หกสิบ เดือน หรือเรียกว่า เป็นการการันตีให้กับ ทายาทผู้ประกันตนได้รับเงินเป็นก้อน ซึ่งในตัวบทกฎหมายนี้ สำหรับกฎกระทรวงนี้ สรุปเป็นภาษา ชาวบ้านให้ฟังเข้าใจง่ายๆแบบง่ายๆ คือกฎกระทรวงนี้ การันตีให้กับทายาทผู้ประกันตนที่รับเงิน บำนาญชราภาพแล้วเสียชีวิตลงภายในหกสิบเดือน หรือทายาทเสียชีวิตลง ขณะที่ รับเงินบำนาญชราภาพ ก่อน หกสิบงวด ซึ่งกฎกระทรวงฉบับนี้ปรับแก้ไข ให้ได้รับเงินเป็นเงิน ก้อนบำเหน็จ หรือ เป็นเงินก้อนครั้งเดียวหากทายาท หรือผู้ประกันตนเสียชีวิตลง เดิมกฎกระทรวงเดิม ได้รับเป็นเงินก้อนเพียงแค่สิบเท่าของเงินบำนาญชราภาพรายเดือน สุดท้ายที่ได้รับอยู่ ให้ทายาทผู้ประกันตนที่เสียชีวิตลงรับเป็นเงินก้อนส่วนที่เหลือ ไม่เกินหกสิบเดือน หรือการันตี เงินบำเหน็จเงินก้อนหกสิบเดือนนั่นเอง อาทิเช่น ผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเดือนละ สองพัน บาทต่อเดือน และต่อมาเดือนที่สิบงวดที่สิบเสียชีวิตลง ทายาทของผู้ประกันตนจะได้รับเงินก้อนบำเหน็จครั้งเดียวทั้งหมด เท่ากับจำนวนเงินบำเหน็จที่เหลือห้าสิบงวด หรือเป็นเงินเท่ากับ หนึ่งแสน บาท เดิมกฎหมาย ให้ทายาทได้รับเงินเป็นเงินก้อนบำเหน็จเพียงแค่ สิบเท่าหรือเพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้น กฎหมายใหม่นี้สำนักงานประกันสังคมให้ผู้ประกันตนรับเงินสูงสุด หกสิบ เดือน หรือการันตีให้กับทายาทผู้ประกันตนรับเงิน หกสิบ งวดนั่นเอง ทั้งนี้สำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพ ก่อนกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ หากมีเงินบำนาญรับเงินบำนาญมาแล้วไม่เกิน หกสิบ งวด ให้มีผลให้ได้รับเงินการันตี หกสิบ งวด หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้เลย และหากผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ห้าสิบหก งวด เสียชีวิตเดือนที่ ห้าสิบเจ็ด หรืองวดที่ ห้าสิบเจ็ด กฎกระทรวง ฉบับนี้ยังให้ทายาทรับเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อน สิบ เท่า ไม่ใช่ สาม งวดที่เหลือ เช่น รับเงินบำนาญเดือนละ สามพัน บาท ทายาทก็จะได้รับเงินเป็นเงินก้อนบำเหน็จ สามหมื่น บาท หรือ สิบ เท่าของเงินบำนาญ สามพัน บาท นั่นเอง และสำหรับคำถามที่ถามกันเข้ามาว่าผู้ประกันตนที่ไม่มีพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ได้เสียชีวิตลง และเงินก้อนบำเหน็จตรงนี้จะเป็นของใคร ซึ่งหากผู้ประกันตนเสียชีวิตลงไม่มีพ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เงินก้อนบำเหน็จตรงนี้จะให้ทายาทลำดับต่อมาได้แก่ ป้าน้าอา หรือหากไม่มีทายาทเลย ท่านสามารถเขียนเป็นเอกสารมอบเงินตรงนี้ให้ใครก็ได้ กับอีกหนึ่งคำถาม หากผู้ประกันตนเสียชีวิตลง ได้เสียชีวิตลงเลยงวดที่ หกสิบ ไปแล้ว ทายาทจะได้รับเงินตรงนี้หรือไม่ คำตอบทายาทจะไม่ได้รับเงินตรงนี้ หรือนะครับจะไม่ได้รับเงิน สิบ เท่า หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ